บาดนี้ พอมาโซเลเยดใหญ่ตะวันบ่ายพอประมาณ โอ้ยน้อแม่กรรมกรทั้งหลายตั้งขยันขันของ ขอขาแรงนกกลับบ้าน โอ้ยรับผลงานความหยาดเหงื่อ ขึ้นมาตอนลูกเมียเสืออ่านใส่ทอง พอได้เลี้ยงเก็บราทัง มองเห็นเมฆกายกังบังหน่วยทินนากร ไม่ใหญ่เอ้ยเกิดสังหรณ์อยู่ในใจดอกตั้งหลังบ่เคยกิน ย่านนางหนีเมื่อบานกาปานกันนอกะนิ่ง ห้าม นิ่ง นางเคยทำเที่ยหนึ่งแล้วจนผัวแก้ว ได้ลาทานนิ่ง แม่เอ้ยแม่เมื่อนี้นั่นกันสิทำงานจ้างอาสาตางอดยัง คามแม่ใหญ่เอ้ยนางเคยทำเที่ยหนึ่งแล้ว อย่านางทำนางเคยมาพาลูกนี่ดังเขาสิตามน้อง บอดห่วงทานหนึ่ง จำต้องหันไว้คงเขินโซภูมิสถาน แม่ใหญ่เอ้ยพ่อปัดสอนตำใจเมื่อได้ยินนอกคนเบา เขาว่านางหนีแล้วพาโลกหนีไกลเกตแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยเดนอสิไปคอดลูกน้อยได้เห็นหน้าพ่อแม่นางหนึ่ง โดดดังขางขอบฟ้า ฟาดลงผากกระดองใจแม่ใหญ่เอ้ย ไผ่เดนอจังเสทนทานไว้ เมื่อได้ยินคนจาดังกะนี้ต้องไว้ ไผ่เดนอสิทนได้เมียนี้ไปนอ บ่ได้ ดามนิ่ง แม่ใหญ่เอ้ยของสามีภรรยานิ่งบ่เคยเกินหลวงดื้อที่สั่งน้องกะบ่เป็น มองเห็นเย็นเป่าวาง โอ้ยใจสิขาดตะไลหัก โอ้ว่าเมีย สุดที่รักมาสร้างเป็นเทนอแก้ว ว่าแล้วแก้วเดินจำน้ำทางหลวงหัวกระนิ่ง ข้ามดงดอนนป่ากวงตะโกนเอิ้นดอกเลียนเลย ปากห้องว่า ปัตตาจะลาเอ้ย ปัตตา ปากห้องว่าปัตตาจะลาเอ้ยน้องลาไอ้สากรพี่สายตามเดน ลานางเอ้ยเดี๋ยวนี้สายันยามดอกคำแดงลงคอย ให้น้องของคอยทางหมดเท้า ลง สิเป่าเมียเอ้ย ลานางเอ้ยแสงแดดส่องแผดเผาย้ำลูกเก็บไว้ไข่ไผ่สิอมดอกเปลี่ยนมือ หนึ่ง ทางปากเอินเสือน้อง ปัตตา ปัตตาจะละเอ้ย โอ้ยน้อแม่ทางปากเอินเสือน้อง ตากะสองมองหา ปังมาตีนตำตองเลือดได้แดงดำแดงมองว่าซาสิเก็บตาม ปากของวางมาคำมา ปัตตาน้อยเป่าเต่าเด้อเมียเด้อ เอิ้นจนบ้าปากเปล่าเงียบสงัดอิงติ่งสะเบงลมคมขี้ดิน แม่ใหญ่เอ้ยเหลือว่าปัตตานั้นกลับสู่บ้านออดเมืองใหญ่สาวัตถีแล้วเด้อ ถ้าโลเกียติดตามได้เรียนซ้ำแจมบิ่งเมงไม่ทิ้งมาล้มตอง ตาเดียวมองนึกว่าแม่นล้มใส่ดินแกนแกนคนที่ทั้งจอกองล้มใส่ดินแกนแกนจนมาขาทันหลอกเดินก็ยังเอินอยู่บ่เศร้า เมง ท้องมากินนอดเขาก็เตรียมอิ่มเอาเองเก่งว่ามีจนลักรอบปีกันไก่คาง หนทางไก่ก็เป็นไก่ คัน แม่นบ่แจ้งใจ ของตายแล้ว อยู่ทาง เปียว ลานางเอ้ยยาขอบนางคนเดียวแม่นสิตกกะบ่ยานสิหันกาดอกพาปัน หนึ่ง ขันสิเล่าภาคเพื่อนความวิบากเมื่อหิว คุณโยมเอ้ยบ่อาจพันละนานับถูกราทมเต็มที่ ไผพอมีเมียซ้อนน้องเมียหนีดูบาพระใหญ่ โอ้ยเดโนนี่บ่ได้ปรึกษาพออยากของัดไม่ตายทิ่มไม่สวงใจ คิดเห็นเล คิดเห็นเล ปัตตาเอ๋ยตั้งแต่ข้าวก่อนได้ปัตตาจากดอกเมืองมา นางลักหนีปางป่าพ่อแม่นางผู้เคยเลี้ยง จนชาวเมืองชาวบ้านพระจันทร์โตว่านาง สวง โอ้ชีวิตวางเมียผัว เอ้ยได้เบาหยอกล้อกันหัวเอาดอกใส่กันดอกแม่เอ้ย ถึงข้าวทุกโศกกันยังได้ห่วมดอกปรึกษา เวลาสุขสบายใจกะเซินบันหัวยิ้ม ผัวเป็นไข่ เมียคำเคียงกะอบอุ่น แม่ยายเอ้ยเมียเป็นไข่ ผัวคำเคียงกะอบอุ่น แม่นบ่แม่ใหญ่ เจ้าเคยไข่บ่ แสดงว่า เมียก่อยบาอยู่ โอ้ยน้อแม่ต่างคนต่างลงทุนทุ่มเทลักมอบให้ ดอกน้อมวนก็ใส่กัน เมืองสวรรค์เพิ่นจังปันได้สร้างก่อเป็นผัวเมีย จังได้เป็นเมียผัวสามีภรรยา ต่อกันสุวรรณนี่ เมียมาหนีไก่คาง พ่อแม่ตายทั้งสองทางยังคิดทอดหน่อยกว่าปัตตาเอ้ย เมีย ที่รักของผัว มาหนีไปจังสีแม่นบ่ตายกับปนปี บ่มีมือว่าสิผัว บ่ตายบ่ หนึ่ง มาดคำ โอ้ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย น้อง